ไม่รู้ใครออกแบบไอเทมนี้ เพิ่มท่อน้ำที่ไม้ม็อบ สะดวกรวดเร็วในการล้างรถด้วย คุณสามารถแปรงในขณะที่ล้าง สามารถล้างรถให้สะอาดได้ทันที ไม่ทำลายสีรถ นอกจากนี้ยังประหยัดน้ำมาก สถานที่ที่มือเอื้อมไม่ถึง ยังสามารถล้างได้ง่ายๆ ด้วยมันคุณไม่ต้องเสียเงินไปที่ร้านล้างรถเพื่อล้างรถ เจ้าของรถฉลาดใช้ม็อบล้างรถนี้ แม้ว่าคุณจะล้างรถในฤดูหนาวมือของคุณก็จะไม่เย็น ต่อก๊อกน้ำเพื่อล้างรถด้วยน้ำ ที่ไหนสกปรกก็เช็ดที่นั่น สถานที่ที่มือเอื้อมไม่ถึง ยังสามารถล้างได้ง่ายๆ ไม่ทำลายสีรถสีไม่ซีดจาง
จัดส่งจากโรงงานโดยตรง ถ้าปัดไปก็หาไม่เจอ ใช้ไม้ม็อบล้างรถนี้ สะดวกในการล้างรถด้วย ไม่จำเป็นต้องก้มและดึงแรงๆ และไม่สามารถล้างทำความสะอาดได้ แปรงในขณะที่ล้างแปรงตามต้องการ ไม่ทำให้สีเป็นรอยและประหยัดน้ำ กลิ่นดีกว่าร้านล้างรถ ช่วงนี้ใครยังล้างรถด้วยผ้าขี้ริ้วบ้าง ใช้เวลานานเปลืองแรงและไม่สะอาด ตั้งแต่ซื้อไม้ม็อบนี้ การล้างรถที่ประหยัดเวลาและทุ่นแรง สามารถแปรงให้สะอาด
เพิ่มสายยางเข้ากับไม้ม็อบผลน่าทึ่ง ปลายท่อน้ำอีกด้านต่อเข้ากับก๊อกโดยตรง สิ่งนี้จะกลายเป็นเครื่องล้างรถในไม่กี่วินาที แปรงในขณะที่ล้าง ไม่ว่าจะถูพื้นหรือล้างรถ สะอาดทั้งนั้น ที่สำคัญคือการประหยัดน้ำ จ่ายเงินปลายทาง คืนเงินเต็มจำนวนหากคุณไม่พอใจหลังการใช้งาน